สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงาน ขึ้นโครงสร้างหลังคานะครับ เป็นงานโครงสร้างหลังคาบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ นี่เราขึ้นตัว เสาดั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวก็ เชื่อมเสาดั้งตัวในนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังคา เสียบสอดนะครับ สอดกับตัวกระเบื้องที่มุงสลบด้านนี้นะครับมาด้านนี้ มันจะไม่มาเสียบกับตัวอเส ตัวตะเข้นะครับ เหมือนตัวนู้นนะครับ ในงานโครงสร้างหลังคาเสร็จครับ เราก็จะมาทำการก่ออิฐต่อนะครับ
มาไปเบิ่งแหน่เห็นว่าอาจารย์
นี่
ว่าเป็นหลาย
ที่เป็นเสาดั้งนะครับเสาดั้งตัวใหญ่ ก็มุงกระเบื้องคอนกรีตโมเนียนะครับ เป็นรางน้ำตะเข้นะครับ
บ่ได้มีกับหมู่ซื่อๆดอกเราว่า
นี่ รางน้ำตะเข้ลงไปนะครับ
รายได้มันบ่ถึงดอกบ่ได้ดอก
การเชื่อมครับแล้วก็เชื่อม
คืออย่างนี้ว่า
รอบเลยนะครับ
เราลงคลิปนี่ละ เขาไปเบิ่งว่าติ
อันนี้เป็นโซนหน้าบ้านนะครับ โซนหน้าบ้าน ก็จะมีมุกใหญ่นะครับมุกใหญ่คือตัวนี้นะครับตัวนี้จะมุกเล็กนะครับ มุกด้านซ้ายมือก็จะเล็กกว่า ขวามือของท่านนะครับ นี่ ช่างก็กำลัง เชื่อม ตัวเสาดั้งด้านในยังไม่เสร็จนะครับ เชื่อมตัวฐานเราต้องเชื่อมทั้ง4มุมเลยนะครับ เรามาดูด้านข้างครับ โครงหลังคาเสร็จครับเราก็มาก่ออิฐต่อนะครับ นี่คือเป็นความคืบหน้าของ งานโครงสร้างหลังคานะครับ ก็ต้องใช้เวลา พอสมควรนะครับเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะได้มุงนะครับ ก็มาเดิน step ที่1ก็เดินอเส นะครับเดินอเสเสร็จก็มาใส่ตัวเสาดั้งนะครับเสาดั้งแล้วก็มาอกไก่นะครับอกไก่แล้วมาเดินตะเข้สัน ตะเข้สันแล้วก็มาเดินตะเข้รางนะครับ เดี๋ยวจะชี้ตะเข้รางให้ท่านได้ดูนะครับ มันจะ ลงมาแบบนี้นะครับ นี่
โอ้บาไปสี่เนี่ย
นี่ตะเข้รางของเรานะครับนี่ ก็จะ ทำ เหล็ก ข้ออ้อย12นะครับ นี่ หักเหล็กข้ออ้อย12เอาไว้เพื่อสอดตัวรางน้ำนะครับนี่ ร้อนนะครับ ร้อนเลยนะครับ ถ้ามองจากหน้าบ้านเลยนะครับสวยครับ นี่ก็เป็นงานขึ้นโครงสร้างหลังคาครับเดี๋ยวจะถ่าย ให้ รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็จะอัปเดตหน้างานให้ท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคุยกับทีมงานก่อนนะครับเจอกันที่หน้าสวัสดีครับ